เล่นเกมได้เงินจริงถอนเข้า True Money Wallet ภายใน1นาทีครับและที่สำคัญผมไม่ได้มาโกหกหรือมาหลอกลวงอะไรทั้งนั้นเพราะผมไม่ได้รับรีวิวจากแอปที่ผมจะมารีวิวในวันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันไหนนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราก็มีแจกอั่งเปากันฟรีๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าพลาดที่จะกดไลค์กดติดตามและไปดูกันเลยครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณย่าตายายทั่วหลายเลยเหลือกันด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut สวัสดีครับอยู่กับผมอาเช่นเดิมแอปเล่นเกมได้เงินจริงในวันนี้นะครับเราไม่ได้โกหกและไม่ได้หลอกลวงอะไรทั้งนั้นเพราะถ้าไม่ได้จริงผมจะไม่นำมารีวิวเพราะผมไม่ได้รับเงินมารีวิวอย่างที่บอกไปต้นคลิปครับแอปในวันนี้สามารถโหลดปุ๊บแล้วถอนได้ปั๊บเลยนะครับจะเวอร์แบบนั้นเลยจริงไหมเดี๋ยวเราไปดูกันภายในแอปเลยครับผมไปเลย และแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับนั่นก็ได้แก่นี่เลยครับผม Party Panda เลยครับแอปพลิเคชันนี้นะครับผมใครที่เคยดูผมรีวิวนะฮะจะเหมือนกันก็คือค่ายเดียวกับ Party Money เลยครับแอปพลิเคชันนี้นะครับยังจ่ายอยู่แอปพลิเคชัน Party Panda นะครับบอกเลยว่าถูกอกถูกใจแน่นอนเพราะพี่ๆหลายท่านถอนได้จริงๆนะครับกับ Party Money แล้วก็อยากได้แอปแนวนี้มากๆเพราะว่ามันสามารถดาวน์โหลดแล้วถอนได้เลยแต่วันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะถอนได้จริงๆไหมเพราะเราไม่ได้โกหกและไม่ได้รับเงินมารีวิวอย่างแน่นอนแต่ก่อนจะไปนะครับอย่างที่บอกก่อนเลยเรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ Party Panda นะครับรับรางวัลทันที beta เราเลื่อนลงมาเลยนะครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 500,000 ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับแล้วก็มียอดรีวิวมากกว่า 4.3 ดาว และที่สำคัญนะครับแอปพลิเคชันแนวนี้ผมทำการสแกนไวรัสให้เรียบร้อยแล้วและเวลาเรารับเงินนะครับเราต้องกรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปไม่ต้องกลัวนะครับเพราะแอปแนวนี้ผมเคยรีวิวมาประมาณ 2 ปีกว่าๆแล้วยังไม่เคยเกิดปัญหาอะไรทั้ง 3-4 account ที่เคยรีวิวไปก็ยังไม่เคยเกิดปัญหาอะไรเพราะบอกแล้วครับถ้าไม่มั่นใจผมจะไม่นำมารีวิวอย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าในแอปนะครับจะทำเงินได้อย่างไรนะครับและจะเป็นแบบไหนสัญญาก่อนถ้าสมมติยอดแรกถอนได้แล้วลบแอปทันทีโอเคไหมฮะเป็นอย่างไรนั้นเปิดได้เลยครับเอาล่ะครับตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะมาอยู่ในหน้านี้ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าแอปแนวนี้เนี่ยบางทีอัดหน้าจอมันไม่ติดนะมันจะเป็น bug ของเขานะครับไม่รู้เป็นอะไรจะเป็นหน้าจอดำบางช่วงเพราะฉะนั้นแล้วทำตามที่ผมพูดได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะแบบโชว์หน้านี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับแอปพลิเคชันนี้เมื่อดาวน์โหลดมาก็จะเจอน้องแพนด้านะครับทำการไปดีเจ scratch แผ่นอยู่นะครับให้เรากดเก็บได้เลย เมื่อเรากดเก็บนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะแบบว่าค้างไปนิดนึงเอาไม่ใช่บวก 1,500 เหรียญแบบนี้นะครับแล้วก็กดรับได้เลย เมื่อเรากดรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาจะบอกว่ารางวัลเป็นเงินสดนะครับคลิกที่นี่เพื่อถอนออกเราคลิกได้เลย เมื่อคลิกมานี่ไม่เอาจริงๆไม่ถึง 30 วิเลยนะครับมาแล้วนี่1บาท ให้เราทำการกดถอนเงินได้เลยนะครับหลังจากนั้นเขาจะบอกว่าวิธีการถอนที่เลือกก็คือ True Money Wallet นะครับกดต่อไปได้เลย เมื่อเรากดต่อไปนะครับเขาจะให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปนะครับเอ๊ะก่อนนะครับหลายท่านนะครับคงจะสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเรากรอกเบอร์ True Money Wallet ลงไปเนี่ยจะมีพวกมิจฉาชีพโทรมาหรือแบบว่าโดนหลอกอะไรไหมเอาอย่างนี้ผมพูดกันแบบว่า real ๆเลยนะครับในส่วนของตัวผมเองนะครับรอประมาณ 2-3 account แล้วนะครับมาประมาณ 2 ปีกว่าๆลองเล่นแอปแนวนี้มากกว่าแบบโอ้โหน่าจะแตะหลักร้อยแอปได้แล้วนะครับยังไม่เคยเกิดปัญหายังไม่เคยเจอปัญหาเลยนะครับแต่ทางที่ดีถ้าหากว่าจะไม่เอาเสี่ยงเนี่ยก็คือเอาแบบว่าเป็นเบอร์นะครับที่แบบไม่ได้ใช้ประจำมาเล่นแล้วกันนะครับประมาณนี้เมื่อเราทำการกรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราเรียบร้อยกดคำว่าบันทึกได้เลยนะครับเมื่อเรากดบันทึกเสร็จนะครับเขาจะให้ยืนยันตัวตนแบบนี้เราก็ทำการกรอกเลขนะครับที่โชว์ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรานะครับทำการกดเรียบร้อยแล้วเขาจะขึ้นโชว์อีกครั้งหนึ่งว่าวิธีการถอนบัญชีนี้นะครับซึ่งถ้าผิดเนี่ยเราก็กดแก้ไขถ้าถูกต้องเรียบร้อย เราก็กดใช้ได้เลย เมื่อเรากดใช้นะครับเขาจะบอกอย่างนี้ครับเล่นเกม1ครั้งเพื่อเปิดใช้งานนะครับให้เรากด 1 ครั้งเราก็จะดูโฆษณาประมาณ 30 วินาที Let's go ครับเมื่อเราทำการดูโฆษณาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะกลับมาหน้าหลักแบบนี้ วิธีการต่อไปคือคลิกด้านซ้ายบนที่เหรียญเช่นเดิมนะครับหลังจากนั้นเขาจะโชว์ให้แบบนี้ครับว่าเรากดถอนเงินได้เลย เราก็ทำการกดถอนได้เลยนะครับหลังจากนั้นเช็คเบอร์ True Money Wallet ของเราอีกครั้งหนึ่งถ้าถูกต้องก็กดใช้ครับ เมื่อเรากดใช้นะครับผมเขาก็จะเรียบร้อยครับ ก็สามารถถอนได้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าสมมติว่าถอนได้นะครับ ผมก็จะทำการขึ้นเป็นสลิปให้ดูแล้วกันนะครับ เมื่อเรากดถอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอประมาณไม่เกิน 5 นาทีเงินก็จะเข้าบัญชี แต่ถ้าเกิน 5 นาทีเป็นต้นไป แสดงว่าแอปสุ่มจ่ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลบแอปทันทีได้เลย แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เราสัญญากันตอนกลางๆคลิปต้นคลิปนะว่าเมื่อเราถอนยอดแรกได้แล้วลบแอปทันทีเพราะอะไร เมื่อเราทำการถอนยอดแรกเสร็จเขาก็จะโชว์เฮ้ย1,000 บาท 2,000 บาทยังถอนได้อีกนะเก็บเหรียญอีกนิดเดียวนะครับ ก็สามารถถอนได้ผมบอกอย่างนี้นะครับไม่ได้หรอกครับ แล้วก็ดูโฆษณาอีกเยอะมากๆ เอาจริงๆครับแค่บาทเดียวเนี่ยก็ยังดูโฆษณาประมาณครั้งหนึ่งเลยนะครับ แล้ว1,000 2,000เนี่ยเขาจะให้เราจริงๆเหรอครับถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราถอนบาทหนึ่งได้ลบแอปทันทีได้เลยนะครับเพราะแอปแนวนี้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมก็จะนำมาหารีวิวให้ดูนั่นเองนะครับแล้วถามว่าเฮ้ยบาทหนึ่งเราเขาเสียให้เราเนี่ยเขาจะคุ้มอะไรยังไงเขาทำการจ่ายบาทหนึ่งให้เราดูว่าเฮ้ยมันได้ง่ายจังเลยแล้วเราก็จะเล่นต่อไงฮะเมื่อเราเล่นต่อแล้วไงครับ 1,000 บาท 2,000 บาทที่เราอยากได้นะฮะโอ้โหดูโฆษณาไม่ต่ำกว่าเป็นหมื่นๆโฆษณาละผมว่านะครับกว่าจะถอนได้ก็ยากเพราะฉะนั้นลบแอปได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแอปเล่นเกมได้เงินจริงในวันนี้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเรารีวิวแบบจริงใจอยู่แล้วนะครับลิ้นอาจจะพันนิดนึงนะฮะรีวิวแบบจริงใจอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ถอนได้หรือไม่ได้อย่างไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ จะได้เป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆต่อๆไปครับผมแอปพลิเคชันที่ผมรีวิวตอนเดือนพฤษภาคมปี 2568 ถ้าหากผ่านไป 1-2 เดือนเอาจริงๆผ่านไปแค่ 30 วันครึ่งเดือนก็ประมาณนี้แต่ถ้าผ่านไปนะครับประมาณ 1-2 เดือนเนี่ยอาจจะหยุดจ่ายแล้วนะครับก็ลองเช็คกันดูนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เรามีแจกอั่งเปากันด้วยนะครับอาจจะไม่ได้มาอาจจะไม่ได้มาแต่ว่าเราก็มีแจกให้แบบโอ้แทบจะทุกคลิปเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอสัก50ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับและคลิปวิดีโอนี้เราจะแจกอั่งเปาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้หลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว 45 นาทีครับเราจะลงคลิปทุกวันนะครับเวลาตอนเที่ยงตรงและ2ทุ่มตรงเพราะฉะนั้นถ้าหากลงคลิปนี้ตอน2ทุ่มก็จะมีลิงก์อั่งเปาอยู่ที่ปักหมุดคอมเมนต์ตอน2ทุ่ม45นั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า see you ทุกคลิปทุกๆบ๊ายบายสวัสดีครับ
คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้กระผมจะมารีวิวการหารายได้เสริมง่ายๆในโทรศัพท์มือถือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และวิดีโอนี้ไม่มีเจตนาที่จะส่งเสริมในด้านไม่ดีแต่อย่างใดหากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน